น้ำอัดลมมีโทษมากกว่าที่คุณคิดไว้ครับ มาฟังกันครับ ก่อนอื่นมาดูก่อนครับว่าเราดื่มน้ำอัดลมไปแล้วเนี่ย ในแต่ละนาทีหรือชั่วโมงผ่านไปเนี่ยเกิดอะไรกับร่างกายเราบ้าง ยี่สิบ นาทีแรกหลังจากที่เราดื่มน้ำอัดลมเข้าไปเนี่ยปริมาณน้ำตาลซึ่งอยู่ในน้ำอัดลมเนี่ยจะสูงมากเลยครับ กระตุ้นอินซูลินในร่างกายเราให้สูงขึ้น เพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นมาก อินซูลินก็เลยต้องสูงขึ้นมากตาม แล้วมันจะแปรรูปจากน้ำตาล เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมตามพุงของเราสะสมที่ตับของเรานะครับ สี่สิบ นาทีหลังจากนั้น ร่างกายก็จะดูดซึมน้ำตาลเข้าไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ ร่างกายดูดซึมคาเฟอีนครับ ซึ่งอยู่ในน้ำอัดลมเนี่ยเข้าไปด้วย ทำให้ร่างกายเรามีความดันเลือดที่สูงขึ้น รูม่านตาขยายขึ้น ทำให้เราตื่นไม่ง่วง แต่ในขณะเดียวกันไตของเราก็ต้องพยายามขับเอาน้ำตาลที่เป็นส่วนเกินเนี่ยออกจากกระแสเลือดเข้าไป ทำให้เราปัสสาวะบ่อยมากขึ้นได้ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปกรดฟอสฟอริก ซึ่งอยู่ในน้ำอัดลมจะกระตุ้นระบบการทำงานของทางเดินอาหารเรา ตั้งแต่กระเพาะอาหารลำไส้ กระตุ้นแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสี ให้มีการตื่นตัวมีเมตาบอลิซึมที่สูงมากขึ้น เกินความจำเป็น พร้อมกันนั้นยังกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยขับแคลเซียมผ่านไปทางไตผ่านไปกระเพาะปัสสาวะมากขึ้นด้วยทำให้เราร่างกายสูญเสียแคลเซียมออกไปนะครับ และถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงไปแล้ว ปัสสาวะเราก็ต้องขับน้ำตาลออกไปมากขึ้น มันก็จะพาแคลเซียมออกไปมากขึ้น แมกนีเซียม สังกะสีออกจากร่างกายเรามากขึ้น ส่งผลให้กระดูกเราผุ กระดูกเราก่อนลง ฟันก่อนลง เป็นโรคกระดูกพรุนได้ในอนาคตนะครับ สรุปอันตรายที่เกิดจากน้ำอัดลม เริ่มจากเป็นเบาหวาน อ้วน ถ้าร่างกายเราสูญเสียแคลเซียมไปมากๆ ก็จะมีฟันผุ มีกระดูกพรุน แล้วก็ส่งผลให้เป็นโรคหัวใจได้ในอนาคต น้ำอัดลมนอกจากมีน้ำตาลสูงอยู่แล้ว น้ำอัดลมที่เป็นไดเอท ไม่ว่าจะเป็นไดเอทยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ มันใส่น้ำตาลเทียมเข้าไปนะครับ น้ำตาลเทียมเนี่ยมันกระตุ้นทำให้ทำลายเซลล์สมองเหมือนกัน กระตุ้นให้มีอินซูลินให้สูงมากขึ้นเหมือนกัน ทำให้เราปวดหัว เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน กินน้ำอัดลมนานๆทำให้กระดูกอ่อนแอลง ฟันเริ่มผุ รอบเอวมากขึ้น อ้วนขึ้นได้ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ร่างกายจะค่อยๆเสื่อมลง เสื่อมลงเรื่อยๆ เสื่อมก่อนวัยไปเรื่อยๆนะครับ สรุปก็คือกินน้ำเปล่าดีกว่าครับ น้ำอัดลมไม่ควรกิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมแบบปกติ หรือน้ำอัดลมแบบไดเอทก็แล้วแต่ ไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะครับ ด้วยความห่วงใยเสมอครับ จากใจหมอย้งครับ